ที่ดีที่เปิ้ลมองถึงเรื่องของ mindset ทัศนคติ การทำงาน รูปลักษณ์ภายนอกค่ะ แล้วก็เพื่อสังคม
คนจะงามงามที่ mindset นะคะ เป็นแนวคิดของพี่เปิ้ลกมลพรรณตั้งวงศาทองค่ะ Missus Thailand สองพันยี่สิบสี่ ที่มองว่าทัศนคติที่ดีนี่แหละ คือคุณค่าของผู้หญิงนะคะ ยิ่งบวกกับเรื่องไปทำเพื่อสังคมด้วย ยิ่งงดงามละค่ะ เป็นเหตุผลหนึ่งค่ะที่ทำให้พี่เปิ้ลก้าวจากผู้บริหารหญิงมาสู่วงการนางงามมงลงแบบนี้นะคะ หลังจากที่เธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมา ยี่สิบ ปี หาเงินหาเวลาเพื่อเติมเต็มให้กับลูก เมื่อลูกชายโตเป็นหนุ่มแล้วเวลานี้จึงเหมาะเจาะค่ะ ให้คุณแม่ลองเดินสายนางงามดูบ้างนะคะ เพื่อจะเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ ไม่แปลกค่ะที่สิ่งที่เธออยากจะทำหลังจากได้มง ล้วนเกี่ยวโยงกับชีวิตของตัวเอง มีประเด็นสุขภาพจิตสุขภาพใจของคุณแม่นักสู้ด้วยค่ะ
จริงๆแล้วครอบครัวเปิ้ลยุ่งอยู่แล้ว ชีวิตเปิ้ลยุ่งอยู่แล้ว การงานเปิ้ลก็ยุ่งอยู่แล้ว สามร้อยหกสิบห้า วันที่เปิ้ลทำงานทุกวัน มันอาจจะเรียกว่าตอนนี้พี่เปิ้ลเต็มที่แล้ว แล้วก็เต็มเต็มแล้วสำหรับชีวิตมีความสุขเพียงพอแล้ว ลูกก็เติบโตในระดับหนึ่งแล้วนะคะเอ่อก็อยากจะแบ่งช่วงเวลาบางส่วนให้กับสังคมบ้างนะคะ เราเห็นใจพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เราอยากให้กำลังใจเขามากๆ ในวันที่เขาดาว พี่เปิ้ลอยากจะเข้าไปกอดกอดกอดเขาให้กำลังใจเขา พี่เปิ้ลก็ผ่านจุดนั้นมาได้ อีกมงหนึ่งที่เปิ้ลตั้งใจไว้จะเป็น International ค่ะ มงนี้จะเรียกว่า Missus Tourism Queen International สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ซึ่งก็คาดว่าจะจัดในช่วงเดือน จูน มิถุนายนค่ะ การได้รับมงนี้เช่นเดียวกันค่ะ เปิ้ลก็เชื่อว่าเปิ้ลน่าจะเป็นควีนสำหรับจิตอาสา ให้ฉันทำอย่างไร
ที่คุณแม่ร้องเป็นน้ำจิ้มให้ฟังเมื่อกี้แค่นิดเดียวค่ะ เพราะว่าที่จริงเพลงนี้ค่ะ ให้ฉันทำอย่างไร เป็นเพลงของอดีตนักร้องยุค เก้าสิบ คุณโรสแมรี่นะคะ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดสตรองอีกคนหนึ่ง ทั้งสองเป็นเพื่อนกันค่ะ ซ้ำยังต่อสู้กับโรคซึมเศร้าด้วยนะคะสำหรับคุณโรสแมรี่ พี่เปิ้ลค่ะ Missus Thailand สองพันยี่สิบสี่ จึงเตรียมจัดคอนเสิร์ตการกุศลช่วยเหลือ เพราะเชื่อนะคะว่าถ้าช่วยให้คุณแม่เข้มแข็งได้ แน่นอนส่งผลที่ดีถึงลูกค่ะ แต่ว่าจะเป็นวันไหนนะคะ เดี๋ยวรอแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งค่ะ